สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับช่องครัวเนิร์กนะครับวันนี้เราพามาทำบุญที่ วัดไผ่โรงวัวนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆวัดกันเลยนะครับ
โอ้ยจะร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินที่เรื่องสร้างโบสถ์สร้างโลงศพเขียนชื่อได้เลยครับเขียนชื่อไปหลายบาทแต่ละ
นี่เราก็จะข้ามฝั่ง ถนนนะครับ
แล้วเราก็มาร่วมทำบุญครับ ทำกุศลกันไว้
นี่นะครับวัดไผ่โรงวัว
เอาใส่ตู้เลยไหมลูกใส่ตู้เลยลูกใส่ตู้ เอ
ต้นไม้ดอกไม้สวยเลยนะครับ
ออายุยังน้อยนะหนูยังเป็นเด็กอยู่ทำบุญไว้ลูกทำบุญ เออบุญจะได้คุ้มครองปกปักรักษา
เราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ
บุญจะส่งให้ท่านได้รับความสุขความเจริญ เออเอาใส่เองเลยนะปึ๊บมา เอ อย่าคุณยายก็ต้องอุ้มหลานเนาะ เออเอาไหว้พระลูกคนละชุด
น้ำพุ สวย
เอากี่คนหยิบไปหมดเลยเอาเออเอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ แจกไปคนละชุดเลยลูก
นี่ครับมีปลาด้วยนะครับ
ให้ปู่กับย่าหรือตากับยายก็ไม่รู้ละลูกนะเออ เออเอา ทำบุญไว้ครับทำบุญกันไว้ ร่วมเป็นเจ้าภาพกับพระเดชคุณพ่อของกันไว้จะไปกองพระก็ดี
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นเปรตนะครับ
หรือท่านจะมาเขียนชื่อนามสกุล ร่วมเป็นเจ้าภาพและที่ดินเพื่อจะเพิ่มสร้างโบสถ์สร้างพระนอน
นี่นะครับ
สร้างโลงศพไม่มีญาติก็เขียนชื่อได้เลยนะครับจะชื่อนี้ไปใส่บาตรใหญ่นะครับ
นี่ครับ เป็นเมือง นรกภูมินะครับแดนแห่งเปรตและอสุรกาย เราเดินเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ
เออ เออทำบุญไปลูกทำบุญกันไปเอาเก็บให้ดี
เมืองนรกภูมิแดนแห่งเปรตและอสุรกายนะครับ
เก็บให้ดีลูกจะตางเก็บให้ดีลูก เออเอาซองไปลูกเอาซองไปปิดทองพระลูกไป เออ
ไปดูข้างในกันนะครับว่ามีเปรตแบบเปรตแบบไหนบ้าง
อะไรล่ะลูก นะ
นะครับ ดูไว้ครับ
อ๋อเทียนมันหล่นเลยลูก แม่
มีหลากหลายชนิดนะครับเปรต
ร้องก็เอ็ดตกใจ
นะครับ
เอาเชิญที่เลยจะมาร่วมทำบุญทำกุศลกันได้ครับนะ มาร่วมเจ้าภาพเพื่อที่จะเพื่อสร้างโรงศพมา มาเขียนชื่อได้เลยจ้ะมาเขียนชื่อไว้
นี่ก็น่าจะเป็นกระทะอะไรสักอย่างนะครับ
เดี๋ยวชื่อนี้ไปใส่บาตรแล้วก็ปิดทองพระกัน เอ่อก่อนเราก็ไปชมดูไปธุรกายต่างๆเอาพาลูกพาหลานมาทำบุญกันก่อนนะคะ เอ่อมาร่วมทำบุญกันไว้คนละเล็กละน้อย
เยอะแยะมากมายครับ
เอามาเขียนชื่อนามสกุลทางด้านกองบริการด้านนี้กัน
เปรต ที่นี่
หรือท่านจะมาปิดทองพระก็มารับตู้ทองได้เลยครับนะ จะทำบุญเท่าไหร่ก็ใส่ตู้ไปเลยนะครับนะเพราะตู้ทองนี้ก็ไม่ได้กะเกณฑ์ราคานะมีน้อยทำน้อย
นี่ครับ
แล้วเราทำร่วมเป็นเจ้าภาพจะให้ดีขึ้นก็เพื่อสร้างโบสถ์สร้างพระนอน สร้างโรงศพไม่มีญาตินะครับนะ เออเห็นไหมลูกเออลูกสาวอ้วนชื่นใจแล้วได้ปิดทองพระแล้วนะ นี่ เออทำบุญไว้ลูกทำบุญกันไว้นะ
เราจะพาเดินดูให้ทั่วๆเลยนะครับ
อายุยังน้อยก็ยังเป็นเด็กมาก เอ่อ นิติภาวะต่างๆเด็กก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับนะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาก็ค่อยแนะค่อยนำค่อยชี้แจง ให้เด็กรับรู้รับฟังได้รับเห็นนั่นนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ไหว้พระนะครับ
เฟซพี่ก็ฝากมาอยู่เดี๋ยว
เออเอาจะเอาไปจะมาร่วมทำบุญกันได้นะ เออสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำกันได้ทั้งนั้นมีน้อยทำน้อย เออมาเขียนชื่อกันไว้ลูกมาเขียนชื่อกัน เอาเชิญที่เลยจ้ะมาเขียนชื่อก่อนลูกพาลูกหลานทำบุญกันก่อนเออเดี๋ยวได้ติดทองพระเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวชมดูแก่ธุรการกันลูกเออมาสร้างบุญสร้างบุญก่อนมาสร้างบุญมาทำบุญกันก่อน เออมาชมเมืองมาชมประตู
โอ้ มีทั้งตัวตัวสูงตัวเตี้ยเลยนะครับเปรต
เออมาชมดูแก่ธุรการต่างๆก่อนเราเข้าไปชมไปดูแล้วก็มาทำบุญกันไว้ให้สุขกายสบายใจนี่นะครับนะจะได้เป็นบุญของเราใส่ตู้เลยใส่ตู้เลยเดี๋ยวเราเขียนชื่อกันที่ เออเด็กสองคนนี่แหละ บอกเราสี่รู้ใครเดียวเนาะใส่เสื้อสีเดียวกัน ชื่อได้ลูกเขียนชื่อเลย
เราจะพาเดินชม เรื่อยๆนะครับ ฝั่งดูก็จะน่าจะน่าจะเป็นโบสถ์ครับ นะครับ เราจะพาไปชมเปรตตัวใหญ่กันนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เปรตร่างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาข้ามไป <coughs> ดูตรงนี้เขาเรียกวิหารทองนะครับ เราข้ามไปดูครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู วิหารทองกัน นี่ครับพาแวะดูปลาสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราก็จะเดินเข้ามา ข้างในวิหารแล้วนะครับแต่เราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไร